พระสูตรนี้ก็เป็นพระสูตรที่น่าฟังนะในสุตตนิบาตชื่อว่ากปิลสูตร ข้อความในธัมมจริยสูตรหรือกปิลสูตรเนี่ยนะ ข้อ321คัมภีร์ขุททกนิกายสุตตนิบาต ฉบับเราก็เล่ม47นะกล่าวว่า พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวความประพฤติทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระทั้งสองอย่างนี้คือธัมมจริยาและพรหมจริยา ว่าเป็นธรรมะเครื่องอยู่อันสูงสุด ถึงแม้บุคคลออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ถ้าพูดสำนวนเราบอกว่าผู้ที่ออกเป็นบรรพชิตนะการปฏิบัติเป็นธรรมะ การปฏิบัติเป็นพรหมจรรย์นี่ประเสริฐที่สุดสูงสุดนะก็หมายถึงการประพฤติสุจริตสามทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระนั่นเอง ถ้าบุคคลนั้นเป็นชาติปากกล้า ยินดีแล้วในความเบียดเบียนผู้แสวงหาอยู่คือเบียดเบียนพระอริยะเนี่ยนะ ความเป็นอยู่ของบุคคลนั้นเลวทรามย่อมยังกิเลส ธุลีมีราคะเป็นต้นของตนให้เจริญ ภิกษุผู้ยินดีแล้วในความทะเลาะถูกธรรมะคือโมหะหุ้มห่อแล้วย่อมไม่รู้ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วนะถ้าอวิชชากลุ่มรุมมากๆเนี่ยนะ ถึงเป็นผู้แสดงธรรมะอยู่ก็ไม่เห็นธรรมะเหล่านั้นนะ แม้อันภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักบอกแล้วภิกษุผู้ถูกอวิชชาหุ้มห่อแล้วทำตนที่อบรมแล้วให้ลำบากอยู่ก็ทำพระอริยะให้เดือดร้อนเนี่ย ย่อมไม่รู้ความเศร้าหมองย่อมไม่รู้ทางอันให้ถึงนรก เมื่อไม่รู้ก็เข้าถึงวินิบาตจากครรภ์เข้าถึงครรภ์ จากที่มืดเข้าถึงที่มืด ภิกษุผู้เช่นนั้นแลละไปแล้วย่อมเข้าถึงความทุกข์ ก็บุคคลใดผู้มีการงานเศร้าหมองเห็นปานนี้ตลอดกาลนานพึงเป็นผู้เต็มไปด้วยบาปเหมือนหลุมคูถที่เต็มอยู่นานปีพึงเป็นหลุมเต็มด้วยคูถฉะนั้น บุคคลนั้นเป็นผู้มีกิเลสเครื่องยียวนหมดจดได้โดยยากดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงรู้จักบุคคลผู้อาศัยเรือนผู้มีความปรารถนาลามก มีความดำริลามกผู้มีอาจาระและโคจรลามกเห็นปานนี้ เธอทั้งปวงพึงเป็นผู้พร้อมเพรียงกันเว้นบุคคลนั้นเสีย จงกำจัดบุคคลผู้เป็นเพียงดังแกลบ จงฆ่าบุคคลผู้เป็นดังหยากเยื่อออกไปเสีย แต่นั้นจงขบบุคคลผู้รีบไม่ใช่สมณะแต่มีความสำคัญว่าเป็นสมณะไปเสีย ครั้นกำจัดบุคคลผู้มีความปรารถนาลามกมีอาจาระและโคจรลามกออกไปแล้ว เธอทั้งหลายผู้บริสุทธิ์แล้ว มีความเคารพกันและกัน จงสำเร็จการอยู่ร่วมด้วยบุคคลผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายแต่นั้นเธอทั้งหลายผู้พร้อมเพรียงกัน มีปัญญาเครื่องรักษาตนจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นั่นนะอันนี้ก็เป็นพุทธพจน์ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นพระองค์ก็ตรัสพระพุทธพจน์นี้ขึ้น อรรถกถาอธิบายว่าการประพฤติธรรมะมีกายสุจริตเป็นต้นชื่อว่าธัมมจริยังในพระคาถานั้น มัคคพรหมจรรย์ชื่อว่าพรหมจริยังนะการประพฤติเป็นธรรมการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย เป็นธรรมะที่สูงสุด อธิบายว่าพระอริยะทั้งหลายกล่าวถึงการประพฤติสุจริตทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระแม้ทั้งสองนี้ว่าเป็นสมบัติสูงสุดเพราะยังสัตว์ให้ประสบความสุขในสวรรค์และนิพพาน อธิบายว่ารัตนะอันอุดมคือรัตนะที่ไม่ทั่วไปแก่ชนทั้งหลายมีพระราชาเป็นต้น เพราะรัตนะนั้นที่สามารถติดตามชนทั้งหลายผู้สั่งสมบุญไว้แล้วชื่อว่าวสุตตมะเนี่ยนะ ก็พูดถึงการประพฤติอย่างนี้แหละประเสริฐที่สุดสูงที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงแสดงว่าการปฏิบัติชอบเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งของคฤหัสถ์และบรรพชิตได้ คือถึงจะเป็นฆราวาสก็ตามเป็นนักบวชก็ตามการประพฤติดีประพฤติถูกต้องเท่านั้นแหละจึงจะประเสริฐที่สุดดีที่สุด บัดนี้เมื่อจะทรงติเตียนภิกษุชื่อกปิละหรือภิกษุผู้เช่นนั้นเหล่าอื่น ด้วยแสดงความไม่มีสาระในการบรรพชา คือไม่ได้สาระอะไรเลยจากการบวชว่า ก็ผู้ใดผู้หนึ่งสละเพศคฤหัสถ์ถ้าแม้บวชด้วยการบวชไม่มีเรือนจากเรือน เข้าถึงเหตุสักว่าปลงผมและการนุ่งผ้าย้อมน้ำฝาดเป็นต้นเนี่ยนะก็คือโกนผม นุ่งห่มผ้ากาสาวะนะผ้าย้อมน้ำฝาดเฉยๆ ถ้าหากว่าเป็นคนปากกล้าคือถือ พูดคำหยาบยินดีในการเบียดเบียนเพราะพอใจในการเบียดเบียนอันมีประการต่างๆเป็นประดุจเนื้อร้ายเพราะเป็นผู้เช่นกับเนื้อร้ายไม่มีหิริและโอตตัปปะนะกลายเป็นคนดุเป็นคนหยาบนะด่าคนมีศีลมีธรรมหมดนะด่าคนดีๆหมดนะเหลือไว้แต่พวกบาปบาปด้วยกันเป็นบริวารนะ บทว่าชีวิตังตัสสะปาปิโยความว่าชีวิตของบุคคลนั้นคือผู้เห็นปานนั้นเป็นบาปยิ่งคือเลวยิ่งนะปาปิโยนี่บอกว่าเลวมากเหมือนกัน ถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเพราะทำธุลีมีประการต่างๆมีราคะเป็นต้นของตนให้เจริญขึ้นด้วยการปฏิบัตินี้ ก็ชีวิตของบุคคลนั้นเป็นชีวิตที่ชั่ว ด้วยเหตุนี้อย่างเดียวเท่านั้นก็หาไม่ได้โดยที่แท้บุคคลเห็นปานนี้ นี้ได้แก่ภิกษุที่ยินดีในการทะเลาะเพราะเป็นคนมีปากจัด ถูกโมหะธรรมเนี่ยรึงรัดแล้วเพราะถึงความงมงายในการที่จะรู้แจ้งถึงอรรถแห่งสุภาษิตก็คือไม่เข้าใจคำสอนเลยนะ ย่อมไม่ทราบชัดแม้ซึ่งถ้อยคำที่ภิกษุทั้งหลายผู้มีศีลเป็นที่รักกล่าวแล้วนะคนมีศีลมาตักเตือนก็ไม่เชื่อ โดยในเป็นต้นว่าท่านกปิละผู้มีอายุท่านอย่าได้พูดอย่างนี้เนี่ยนะพูดผิดศีลผิดธรรมคนอื่นมาเตือนก็ไม่ฟังละใครห้ามก็ไม่ยอม ก็เลยจงยึดถือเรื่องนั้นโดยปริยายนี้ว่าไม่รู้จักพระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้คือไม่รู้จักพระธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงแล้ว แม้ตนจะกล่าวอยู่โดยประการต่างๆแม้เมื่อเป็นอย่างนั้นชีวิตของภิกษุนั้นก็ชื่อว่าเป็นชีวิตที่ชั่ว คือกล่าวคำสอนอยู่แต่ไม่ได้มีความเข้าใจในคำสอนเลยกลับทำบาปมากขึ้นมากขึ้นตำหนิคนอื่นมากขึ้นด่าคนอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะด่าคนมีศีลทั้งหลายเนี่ยนะ ใครที่ทุศีลแต่มาเป็นบริวารของเราไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะ ครั้งนั้นภิกษุเห็นปานนี้นั้นเพราะเหตุที่ตนพอใจในการเบียดเบียน เมื่อเบียดเบียนอยู่ซึ่งตนที่อบรมคือเบียดเบียนอยู่ซึ่งพระขีณาสพผู้มีตนอันอบรมแล้วคือเบียดเบียนพระอรหันต์มีพระโสธนะเถระเป็นต้น เบียดเบียนพี่ชายว่า ท่านเนี่ยบวชเมื่อแก่เฒ่าไม่รู้พระวินัยไม่รู้พระสูตรไม่รู้พระอภิธรรมนะตำหนิพระอริยะใหญ่เลยนะว่าบวชอายุมากแล้วเรียนก็ไม่มากจะรู้อะไรไงนะก็ตำหนิใหญ่เลยนะเสร็จแล้วตัวเองก็กล่าวบิดเบือนคำสอนไปเรื่อยไปเรื่อย บทว่า อวิชายะปุรักขโตความว่าผู้ถูกอวิชชามีการปกปิดโทษเป็นต้น นะอวิชชาเนี่ยนะลักษณะของเขาก็คือ เขาบอกว่าได้สิ่งที่ไม่ควรได้ ไม่ได้สิ่งที่ควรได้ ได้สิ่งที่ไม่ควรได้คือได้ทุจริต3อย่างที่ไม่ควรได้ ส่วนสุจริต3อย่างควรได้มากอวิชชาเนี่ยทำให้ไม่ได้อันนี้นี่ลักษณะของอวิชชาเป็นอย่างนั้นนะคนที่มีอวิชชาเนี่ยนะถึงว่าเบื้องหลังจะรู้อะไรมามากมายขนาดไหนก็ตามถ้าไม่ได้สุจริต3ที่ควรได้อย่างนี้ชื่อว่าอวิชชา ไปได้ทุจริต3อย่าง ไอ้อย่างนี้แหละเรียกว่าอวิชชาละ เพราะฉะนั้นไปเบียดเบียนพระอริยะแล้วเนี่ยนะจึงไม่รู้จักสังกิเลสโดยพิฆาตจิตในปัจจุบันอันเป็นไปแล้ว นะทำลายจิตตัวเองก่อนนะทำลายจิตตัวเองด้วยการไปเบียดเบียนพระอริยะ โดยการเบียดเบียนตนที่อบรมแล้วของบรรพชิตที่เหลือทั้งหลายและไม่รู้จักทางที่จะไปสู่นรกเนี่ยนะไอ้จิตที่เป็นบาปเป็นอกุศลอันนั้นอ่ะเป็นทางไปสู่นรกโดยกระทำตนให้เข้าถึงนรกต่อไป เมื่อไม่รู้ก็เข้าถึงวินิบาตอันต่างโดยอบายสี่เป็นต้นโดยทางนั้นนะนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน และในวินิบาตนั้นเข้าสู่ครรภ์จากครรภ์หมายความว่าจากท้องสู่ท้องจากท้องสู่ท้องไปเรื่อยนะจากท้องสัตว์นี้ไปถึงท้องสัตว์นั้นอ่ะเช่นจากท้องปลาไปเกิดในท้องมดอย่างเงี้ยก็จากท้องสู่ท้องอยู่นั่นแหละ จากที่มืดสู่ที่มืด คืออยู่ในครรภ์มารดาในหมู่สัตว์หนึ่งหนึ่งสิ้น100 ครั้งบ้างพันครั้งบ้าง แปลว่า จากท้องสู่ท้องจากท้องสู่ท้องเนี่ยนะเป็นพันๆชาติอ่ะนะแต่ไม่ใช่ท้องในสุคตินะคือท้องในอบายซะส่วนใหญ่ จากความมืดคืออสุรกายสู่ความมืด คือแม้แต่ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็ไม่อาจขจัดได้ก็แปลว่าเกิดในโลกันตนรกนะจากโลกันนรกสู่โลกันนรกอย่างนั้นแหละ ภิกษุเช่นนั้นนั่นแหละละไปแล้วคือจากโลกนี้สู่ปรโลกแล้วเข้าถึงทุกข์มีประการต่างๆเหมือนปลาชื่อว่ากปิละใช่ไหมมาเกิดเป็นปลาก็หนักแล้วใช่ไหมเจอพระพุทธเจ้าแทนที่จะไปดีนะแทนที่จะมีศรัทธากลับเดือดร้อนใจในบาปที่ตนทำมาตกนรกไปอีก ถามว่าเพราะเหตุไรตอบว่าเหมือนหลุมคูถพึงเป็นเหมือนหลุมที่หมักหมมอยู่นานปีเต็มเปี่ยมไปด้วยคูถคือว่าเปรียบเหมือนหลุมคูถในเวจกุตีนะหลุมคูถที่ส้วมนะ หมักหมมอยู่นานปีคือสิ้นปีเป็นอเนกพึงเต็มบริบูรณ์อยู่ด้วยคูถถึงขอบปากเป็นเวลาหลายปี หลุมคูถแม้นั้นอันบุคคลล้างอยู่ด้วยน้ำตั้ง100 หม้อตั้งพันหม้อล้างให้สะอาดได้ยาก ขจัดกลิ่นเหม็นและสีที่น่าเกลียดให้ปราศจากไปได้โดยยากนะ ก็บอกว่าหลุมส้วมจริงๆอ่ะ จะเอาน้ำสักเท่าไหร่นะไปล้างให้สะอาดนี่ไม่ง่ายเหมือนกัน บุคคลเห็นปานนี้ใดพึงเป็นผู้มีการงานเศร้าหมองสิ้นกาลนานเหมือนหลุมคูถ เป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยบาปเพราะเพียบพร้อมไปด้วยคูถคือบาป ก็บุคคลเห็นปานนี้นั้นมีการงานอันเศร้าหมอง เป็นผู้ชำระให้สะอาดได้โดยยาก แม้จะเสวยวิบากแห่งกิเลสเพียงนั้นสิ้นกาลนานก็หาบริสุทธิ์ได้ไม่นะก็บอกว่าถึงจะตกนรกหมกไหมขนาดนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะล้างออกมาง่ายๆนะจะให้ย้อนกลับมาสู่เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาคือเนี่ยไม่ง่ายเลยนะกระว่าชำระทำให้สะอาดคืนยาก เพราะอะไรเพราะว่าแม้ชีวิตที่คนอื่นเข้ามาเจอพระพุทธศาสนาใช่ไหมมาประพฤติดีปฏิบัติตามปฏิบัติ ชอบทำจนบรรลุมรรคผลนิพพานเขาพ้นทุกข์นะเจ้านี้มาทำลายอย่างเดียวนะมาทำลายหมดเลยนะแทนที่จะปฏิบัติตามกลับมาทำตรงกันข้ามกับคำสอนหมดเลยไม่ยอมรับว่าคำสอนนั้นจะช่วยให้พ้นจากทุกข์ได้ด้วยปฏิเสธธรรมปฏิเสธวินัยไปทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เลย แทนที่จะไปดีก็กลับ มาเจอทางออกแล้วนะก็ปิดทางออกไว้เบ็ดเสร็จหมดนะคำนวณว่าโอ้เนี่ยทางออกนะทางอมตะก็ไปหาอะไรมาก่อให้มันเป็นแบบก่อถาวรเลยนะให้ออกไปไม่ได้ ลักษณะนั้น ภิกษุเช่นนั้นละไปแล้วย่อมเข้าถึงทุกสิ้นกาลนานแม้ประมาณมิได้โดยการนับปีท่านบอกว่าไม่ต้องไปนับหรอกโดยปีเนี่ยนะปีหนึ่งก็365วันใช่ไหม บอกว่าไอ้365วันนับหนึ่งอย่างเงี้ยนะก็บอกว่าปีนี้ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าแค่ที่ผ่านมานะที่อย่างจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนถึงองค์นี้เนี่ยก็แผ่นดินสูงประมาณ10-20 กิโลเมตรเนี่ยนะ ซึ่งโหเวลามันจะนานขนาดไหนกว่าแผ่นดินมันจะสูงขนาดนั้น เนี่ยนะก็หลายพันล้านปีมากนะ แล้วก็กลับไปสู่นรกใหม่เมื่อไหร่จะออกก็ไม่รู้ทีนี้ถ้าออกจากนรกจะไปไหนก็เดรัจฉานกับนรกอยู่ดีเนี่ยแหละก็วนๆอยู่แถวนั้นแหละนะถ้ามาเป็นก็เป็นมดเป็นปลวกอยู่นี่แหละที่มืดจากที่มืดสู่ที่มืดนะเพราะฉะนั้นเป็นปลวกไปอะไรไปเนี่ยนะพวกนี้แหละที่เรียกว่ากลุ่มที่เฝ้าสังสารวัฏเป็นอย่างนี้นั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งมีสัมพันธ์ดังต่อไปนี้ว่า คาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุผู้เช่นนั้นแลละไปแล้วย่อมเข้าถึงทุกข์ดังนี้เพิ่งมีคำถามสอดเข้ามาว่า ภิกษุนี้ท่านทั้งหลายสามารถจะกระทำโดยประการที่ละแล้วจะไม่ถึงทุกข์ได้หรือไม่ นะไปทำให้เขาบริสุทธิ์ไม่ต้องไปตกนรกได้ไหม ตอบว่าไม่ได้ ถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่าภิกษุนี้เปรียบเหมือนหลุมคูถที่เต็มอยู่นานปีก็พึงเป็นหลุมที่เต็มไปด้วยคูถอย่างนั้นนะ คือถ้าหลุมคูถสมัยใหม่นะมันเป็นท่ออาจจะเอามาแช่น้ำหรืออาจจะเอามาอาจจะพอจะสามารถทำให้สะอาดได้ไอ้หลุมโบราณเนี่ยนะมันก็คือหลุมดินใช่ไหม หลุมดินซึ่งคนถ่ายทีนี้ถ่ายทับถมมาเป็นปีๆเนี่ยนะหลายๆปีอ่ะจะใช้อะไรไปล้างหลุมอันนั้นให้มันหายกลิ่นให้ มันสะอาดเนี่ยนะโอ้ทำยากเหมือนกันผู้ที่หมักหมมขนาดนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะกล่าวผิดทำผิดวินัยพาคนทำชั่วมาหลายๆสิบปีเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนได้ยังไงเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วพอเปลี่ยนไม่ได้ก็ชำระไม่ได้พอชำระไม่ได้ก็จากอบายสู่อบายจากที่มืดสู่ที่มืดจากคันสู่คันเนี่ยนะ ว่าจากนรกสู่นรกนั่นแหละ เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้ก่อนทีเดียวว่าภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงรู้จักบุคคลเห็นปานนั้นผู้อาศัยเรือนคือพึงทราบบุคคลเห็นปานนั้น ผู้อาศัยกามคุณทั้งห้าผู้ชื่อว่ามีความปรารถนาลามกเพราะประกอบด้วยความปรารถนาลามก อันเป็นไปโดยอาการคือปรารถนาคุณที่ไม่มีจริง คำว่าปรารถนาลามกเนี่ยตัวเองไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาไม่มีอะไรสักอย่าง แต่ปรารถนาจะให้ผู้อื่นรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนั้นไม่มีศรัทธาอยากจะให้คนอื่นรู้ว่าฉันนี่มีศรัทธานะอย่างนี้แหละเรียกว่าปรารถนาลามก ไม่ได้เจริญสมถะวิปัสสนาอะไรหรอกแม้แต่เดินแม้อยากให้คนรู้ว่าฉันเนี่ยเดินแบบคนมีสมาธินะฉันเนี่ยเดินแบบคนมีวิปัสสนานะอย่างเงี้ยนะก็คือพยายามที่จะสร้างภาพให้คนเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีดีเนี่ยนะทั้งที่ไม่มีหรอกอย่างนี้เรียกว่า ปรารถนาลามก ผู้ชื่อว่ามีความดำริชั่วเพราะประกอบด้วยความดำริทั้งหลายมีกามวิตกเป็นต้นเนี่ยนะคิดถึงรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยนะวนๆอยู่นั่นแหละ ผู้ชื่อว่ามีความประพฤติชั่วเพราะประกอบด้วยความประพฤติชั่วมีความประพฤติล่วงศีลอันเป็นไปทางกายเป็นต้นอันต่างประเภทมีการให้ไม้ไผ่เป็นต้นเพื่อประจบชาวบ้าน ก็ทำอะไรก็ได้ที่มันให้ชาวบ้านเขาประทับใจนะ เช่น ให้สมัยก่อนก็ให้ใบไม้ให้กลุ่มเนี้ย พวกข้าวของเครื่องใช้ไปดีไม่ดีหนักกว่านั้นให้ของสงฆ์นะเอาของสงฆ์มาแจกไปหมดให้เตียงตังฟูกหมอนแล้วแต่จะให้นะ เรียกว่าสรรหาบาปมาให้ตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ชื่อว่ามีโคจรอันชั่วเพราะการท่องเที่ยวไปในที่ไม่ดีในที่ไม่สมควรมีสำนักหญิงแพทย์สยาเป็นต้น ท่านทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้สามัคคีกันเว้นบุคคลนั้นเสียและอย่าถึงความขวนขวายน้อยด้วยเหตุว่าการเว้นภิกษุนั้นเท่านั้นก็บอกว่าให้เว้นภิกษุนั้นโดยการคบหาสมาคม แต่โดยที่แท้ท่านทั้งหลายจงกำจัดบุคคลนั้นผู้เป็นเพียงดังแกลบ จงฆ่าบุคคลผู้เป็นดังหยากเยื่อไปเสีย คือจงฆ่าบุคคลผู้เป็นดังหยากเยื่อโดยไม่ต้องใยดีประดุจหยากเยื่อเวลากวาดขยะทิ้งไปเนี่ยเสียดายขยะไหมบอกว่าฉันใดภิกษุเช่นเนี้ยขจัดออกไปเลยไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์อะไรหรอก จงฆ่าบุคคลผู้เป็นเหมือนแกลบเหมือนราชบุรุษคือทหารฆ่าคนจันทานที่เป็นโรคเรื้อนมีแผลแตกไหลออก ผู้เข้าไปในท่ามกลางแห่งกษัตริย์เป็นต้นเหมือนกับกษัตริย์กำลังประชุมกันนะจันทานโรคเรื้อนด้วยมาท่ามกลางเนี่ยเขาขับออกโดยไม่ต้องอะไรอาวรณ์อะไรเลย เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงจับบุคคลนั้นที่มือหรือที่ศีรษะแล้วก็คร่าออกไปเหมือนอย่างพระมหาโมคคัลลานะจับปาปะบุคคลนั้นที่แขนดึงออกไปจากซุ้มประตูภายนอกแล้วก็ใส่ลั่นดานคือใส่กุญแจไว้เลย